ครับตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟหัวกระสุนนะฮะ แล้วเราก็มาซื้อตั๋วที่นี่ ที่จะไป ซูโจว วันหนึ่งมันก็มีขบวนเยอะครับ16 17 16 18 16 22มีตลอดนะครับ วันนี้เราโชคดีมากครับมานี่ ไม่มีการต่อคิวยาวปกติยาวมาก วันนี้น้อยครับโชคดี อันนี้ก็บริเวณ สถานีซื้อตั๋วนะฮะเนี่ย เรานั่งรถไฟจากสนามบินฟูตงมาถึงที่นี่นะ สถานีที่เบอร์17ขึ้นมาเลยครับ มาที่ เกต A นะฮะขึ้นมาชั้นบนแล้วก็เกต A แล้วก็มาบุ๊กตั๋วที่นี่เลย แต่ถ้าบางท่านก็ มาซื้อออโต้ อันนี้ เมืองจีนเดี๋ยวนี้เจริญมากครับ <laughs> อันนี้รถเก็บขยะ ดูห้องน้ำเขานะครับ เขาจะมีบอกนะครับว่า เวลานี้ว่างไม่ว่าง เป็นสีแดงสีเขียวนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ไฮเทคดีนะครับ ห้องน้ำ นี่ครับ รถไฟหัวกระสุน ความเร็วสูง ใครเข้าห้องน้ำเขาก็จะมีบอกว่าตอนนี้ห้องน้ำเต็มห้องน้ำว่าง นี่ฮะ ก็ดูสับสนนะฮะ มาที่เมืองจีนเนี่ย ก็มีข้อมูลเยอะๆหน่อยต้องทำการบ้านนะครับ อันนี้เราก็ ประสบการณ์เราก็จะได้บอกเพื่อนผู้ชมว่า วิธีมาเนี่ยเราจะไปเมืองไหนเราก็มาบุ๊กตั๋วบุ๊กอะไรได้หมดนะครับ ที่เนี่ยจะไปไหนไปอู่ฉีไป กวางโจวไปอะไรได้หมดเลยครับมา อยู่
Coffee
ไปซื้อกาแฟไป เอาไว้เนี่ย ไปอยู่ไป เห็นหรือเปล่า อันนี้ก็มีร้านกาแฟ กินกาแฟเลย อะไรคอต้าเหรอ คอสตา
Costa Coffee
คอสตา อันนี้ห้องน้ำเนี่ยมันไม่ได้
妥善放置在行李架上或大件行李处。
สะอาดสะอ้านดีนะ
就要开车了。
อันนี้ก็มี
本次列车的旅客，请及时下车。Dear passengers, welcome to the Fuxing train. Please find your seat.
อันนี้ก็ที่นั่ง
Luggages on the rack.
เขา
54ตรงนี้ครับข้างนอกไม่เป็นไรครับ
Please make sure
ข้างนอกได้ครับ
ครับ
นี่บริเวณข้างใน
มาอยู่กับ
มาเที่ยวเมืองจีนเหรอครับ มาเที่ยวเมืองจีนเหรอครับ
将随身携带的物品妥善放置在行李架上或大件行李处。列车马上就要开车了，非本次列车的旅客，请及时下车。Dear passengers,
มาจะดูไหมดูกันนั่งที่อาม่าที่นั่ง
ไม่เป็นไรครับตามสบายผมแค่สั้นๆเองครับ ครึ่งชั่วโมงก็ถึงครับ อ๋อผมก็เหมือนกันไปซูโจวครับ ครับครับ
The train is leaving soon. Please make sure you take the right train. 欢迎您乘坐复兴号动车组列车，请注意车次并对号入座，将随身携带的物品妥善放置在行李架上或大件行李处。列车马上就要开。
车了。非本次列车的旅客，请及时下车。